สวัสดีครับ โดยเรื่องราวในวันนี้นะครับ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ฟังท่านหนึ่ง ผมขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าคุณแจ็คนะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว คุณแจ็คก็เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตแสนสน เหมือนกับวัยรุ่นทั่วๆไป ติดเพื่อนออกเที่ยวทุกเย็น สังสรรค์ทุกวัน จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงประมาณกลางปีครับ เขารู้สึกว่าชีวิตตัวเองมันติดขัดไปหมด มีเรื่องเจ็บตัวบ่อย ทำงานอะไรก็ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ จนตอนประมาณท้ายเดือนกันยายนจู่ๆ คุณยายของเขานี่แหละครับ ก็เดินเข้ามาคุย ด้วยสีหน้าที่จริงจัง ยายแกก็เดินเข้ามาถาม ในขณะที่เขากำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน แกก็บอกว่าแจ็คช่วงนี้ให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตหน่อยนะ อย่ากลับบ้านดึกดื่น มีคนทักว่าหลานดวงตก ระวังจะเกิดเรื่องไม่ดี เขาที่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ครับ ก็เลยตอบปากรับคำยายไปประมาณว่า เออเออครับ รู้แล้ว รู้แล้ว แต่ในใจก็ไม่ได้คิดว่าจะทำตามหรอกครับ เพราะโดยส่วนตัวแล้ว เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เขาคิดว่ามันไร้สาระซะด้วยซ้ำ ซึ่งหลังจากที่ยายเดินมาบอกเขาในวันนั้น เขาก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ แบบที่เคยทำมาโดยตลอด มีอยู่วันหนึ่งครับ เขาได้ออกไปสังสรรค์ที่บ้านเพื่อนตอนเย็น โดยปกติแล้ว เขาก็จะออกไปสังสรรค์ที่บ้านเพื่อนกลุ่มนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว พวกเพื่อนเพื่อนมันจะนัดกิน นัดดื่ม บางวันก็คือกินกันจนถึงเช้า ยิ่งได้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะกินยาวกันเลย กินตั้งแต่เย็นวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ พักช่วงเที่ยงนิดๆ เดี๋ยวตอนเย็นก็มาตั้งวงกันอีก บางอาทิตย์ก็คือกินกันดุเดือด กินที่บ้านไม่พอ พากันไปกินที่ร้านข้างนอกต่อบ้างก็มี ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เป็นปกติกันอยู่แล้ว แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ เขาจำได้ว่าวันนั้นก็ไปกินกันที่บ้านเพื่อนในกลุ่มเดิม แต่ว่าวันนี้จะกลับดึกสักหน่อย ปกติ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็กลับแล้วละครับ แต่วันนั้นกว่าจะกลับก็ประมาณตี 3เห็นจะได้ ระยะทางจากบ้านเพื่อนมาที่บ้านของเขา มันห่างกันประมาณ 10 กิโลเมตร สำหรับเขา ระยะทางแค่นี้มันก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่ ใช้ความเร็วในการที่ขี่ไปถึงบ้านก็ไม่เกิน 15 นาที ก็น่าจะถึงแล้ว แต่วันนั้นครับ หลังจากที่เขาได้ขี่รถออกมาจากบ้านเพื่อนตอนตี 3 เส้นทางที่ใช้ก็เป็นเส้นทางที่คุ้นเคย ใช้อยู่เป็นประจำ มันกลับกลายเป็นว่ามีเรื่องแปลกเกิดขึ้น ขณะที่เขากำลังขี่รถอยู่บนถนนนานกว่า 30 นาที แต่ก็ยังไม่ถึงบ้านครับ ทั้งๆที่ถนนที่ใช้ มันก็เป็นถนนเส้นเดิม ความเร็วก็เท่าเดิม เหมือนกับทุกครั้งที่ขี่กลับ เขาเริ่มรู้สึกแปลกใจครับ ว่าทำไมยังไม่ถึงบ้านอีก มองทาง มองดูอะไรไปเรื่อย จนกระทั่งรู้สึกว่าตอนนี้มันเวลา 3:30แล้ว เขาก็เลยจอดรถ แล้วก็ดูเส้นทางรอบๆครับ ว่าที่นี่มันคือที่ไหนกัน แล้วอีกไกลไหมกว่าจะถึงทางเข้าหมู่บ้านเขา ตอนนั้นมองซ้ายมองขวา มันก็มีแต่ความมืดครับ สองข้างทางมันก็เป็นทุ่งนาโล่งๆ ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อที่จะดู GPS ว่าตัวเองเนี่ยเมาจนหลงทางหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าตรงที่เขาอยู่ มันก็เป็นสองข้างทางเป็นทุ่งนา แต่สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลยแม้แต่ขีดเดียว เขารู้สึกแปลกใจมากที่ทำไมจู่ๆวันนี้ ตัวเขาเองยังไม่สามารถขับรถไปถึงบ้านได้สักที ตรงนี้ที่เขาอยู่ มันคือตรงไหนกันแน่ ดูดูแล้ว มันก็ไม่ค่อยคุ้นตานะ มันดูแปลกตาไปจากเดิมมาก เขาเลยตัดสินใจขี่รถต่อ เพื่อที่จะหาสัญญาณโทรศัพท์ ในขณะที่เขากำลังขี่ดูวิวข้างทางไปด้วย มันก็แปลกใจเหมือนกันครับ เพราะว่าวิวข้างทางที่ขี่มา มันเหมือนจะคุ้นตา แต่มันก็ไม่คุ้นมากนักหรอกครับ เพราะว่าเวลาตอนนี้มันก็ดึกแล้วด้วย ตี 3:30 ตอนนี้มีเพียงแค่แสงจันทร์กับแสงไฟหน้ารถของเขาที่สาดส่อง พอที่จะมองเห็นได้บ้าง ขี่มาได้สักพักหนึ่ง เขาก็ได้ไปเจอกับตาแก่ๆคนหนึ่ง คุณตาคนนี้ แกกำลังเข็นสามล้อเก่าๆ อยู่ที่ข้างถนน พอเห็นแบบนั้น เขาก็รีบขับเข้าไปหาคุณตาคนนั้นโดยทันที พอใกล้จะถึงตาคนนั้น เขาก็ค่อยๆชะลอรถลง แล้วก็ตะโกนถามคุณตาไปครับว่า คุณตาครับ คุณตา ที่นี่ที่ไหนครับ ผมจะกลับบ้าน ไปทางไหนเหรอครับ พอเขาพูดจบครับ คุณตาที่เข็นสามล้อแกก็หยุดเข็น ทำเอาเขาก็เลยต้องเบรกรถไปด้วย ซึ่งเขาก็หยุดรถมอเตอร์ไซค์เข้าข้างๆกับคุณตาคนนั้น ระยะห่างน่าจะประมาณหนึ่งช่วงแขน หลังจากที่คุณตาหยุดรถเข็นแก แทนที่แกจะตอบคำถาม แต่กลับกลายเป็นว่าคุณตาคนนั้นครับ แกก้มหน้า แล้วแกก็ทำเสียง คล้ายกับคนหัวเราะ พร้อมกับพูดว่า จะกลับไปทำไม มาอยู่ด้วยกันสิ เขางงมากครับ ถึงขั้นร้องฮะ อะไรนะตา ตอนนั้นนะครับ เขาก็ได้สังเกตเห็นว่า คุณตาคนนี้ แกไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาคุยอะไรกับเขาเลย เอาแต่ก้มหน้าหัวเราะเหมือนกับกำลังขำมาก ซึ่งในตอนนั้นเขาก็คิดว่าสงสัยตาแกน่าจะบ้า ก็เลยเตรียมที่จะบิดรถมอเตอร์ไซค์เข้าขี่ไปต่อ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ไปไหนจู่ๆคุณตาคนนี้ แกก็เงยหน้าขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆหันหน้ามาหาเขา จนได้เห็นครับว่าใบหน้าของแก มันก็เป็นใบหน้าที่เหี่ยวย่นเหมือนคนแก่ทั่วไปนี่แหละครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันแปลกคือ แกไม่มีลูกกระตาตรงตำแหน่งที่เป็นดวงตา มันก็เป็นรูโบสีดำยุบเข้าไปในกะโหลก พอเขาได้เห็น เขาก็ตกใจครับ แล้วก็ร้องโวยวายเสียงดัง รีบบิดรถออกมาจากตรงนั้นโดยทันที แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะในขณะที่เขาขี่รถออกมาจากจุดที่เห็นว่าคุณตาคนนั้นที่ตาโบกำลังยืนอยู่ตรงนั้น ปรากฏว่าคุณตาคนนั้นครับ แกทิ้งรถเข็น แล้วก็วิ่งตามรถเขามาด้วยความเร็ว ความเร็วนั้นมันเกินกว่าที่มนุษย์จะวิ่งได้ โดยภาพที่เขาเห็นก็คือ เป็นตาแก่แก่วิ่งไล่ตามเขามา เขาไม่กล้าที่จะหันไปมองแบบเต็มเต็มสองตา เห็นแต่ว่าคุณตาคนนั้นวิ่งไล่เขามา ผ่านกระจกมองข้าง ในตอนนั้นเขาสติแตกจริงๆครับ บิดตรงไปข้างหน้าเท่าที่ตัวเองจะพอมองเห็นทาง ก็ไม่รู้หรอกครับว่าตรงไปจะไปเจอกับอะไร คิดเพียงอย่างเดียวเลยคือ ขอให้ถึงบ้าน ขอให้ถึงบ้าน บิดไปคุณตาก็วิ่งตามมา ภาพที่ได้เห็นก็คือ เป็นคุณตาแก่แก่ที่ตาโบ วิ่งโบกไม้โบกมือทำท่าทำทางเหมือนจะทำให้เขาจอดให้ได้ แต่เขาก็ไม่จอดครับ ในจังหวะนั้นเขาบอกกับตัวเองเลยว่า อย่าจอดนะมึง อย่าจอดนะ น้ำมันมึงอย่าหมดนะ รถมึงอย่าพังนะ บิดไป บิดไปเรื่อยๆครับ บิดไปเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า อะไรที่พาตัวเองออกมาจากตรงนั้นได้ยังไง มารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือ ขี่จนมาถึงถนนทางเข้าหมู่บ้านตัวเองแล้ว หลังจากนั้นครับ เขาก็รู้สึกว่าตัวเองนะคงจะปลอดภัยแล้วจริงๆ ขี่มาเรื่อยๆ ตามทางก็เริ่มเห็นป้าบางบ้าน ที่แกจะต้องตื่นไปตลาดแต่เช้า ประมาณตี 4แกก็จะตื่นแล้ว ก็เห็นไฟบ้านของป้าที่แกเปิดเอาไว้ เด็กบางคนก็เริ่มตื่นนอนมา เขาก็เริ่มรู้สึกอุ่นใจครับ ก็ขี่ตามทางมาเรื่อยๆ มองกระจกมองข้างมาตลอดทาง ตาแก่ๆคนนั้นที่วิ่งไล่เขาตลอดนั้น ก็ได้หายไปเช่นเดียวกัน จนกระทั่งเขานี่แหละครับขี่รถกลับมาถึงบ้าน พอมาถึงครับ เขารีบเข้าห้องนอนตัวเอง คุมโปง ไม่กล้าแม้แต่จะอาบน้ำ เขาได้เผลอหลับไป เช้ามานี่แหละครับ ก็ยังคงไม่กล้าเล่าเรื่องราวที่ตัวเองเจอให้ใครฟัง เพราะกลัวว่าคนอื่น เขาจะไม่เชื่อ แล้วก็มองว่าตัวเองเป็นคนไร้สาระ วันทั้งวัน เขาไม่ยอมกินข้าวกินปลา เอาแต่นอนคลุมโปง เก็บตัวอยู่แต่ในห้องคนเดียว เพราะเหตุการณ์เมื่อคืน มันยังคงติดตาเขาอยู่ ด้วยเหตุที่ว่าเขาไม่ยอมออกไปกินข้าวนี่แหละครับ ยายก็เลยต้องมาตามเขาให้ไปกินข้าวถึงในห้อง ซึ่งพอยายมาเห็นสภาพของเขา แต่ก็เลยพูดขึ้นมากับเขาว่า ยายบอกแล้วว่าช่วงนี้ดวงตก กลางค่ำกลางคืนอย่าออกไปไหนมาไหน ต่อไปนี้ห้ามเลยนะ ช่วงนี้ยายไม่ให้ออกไปไหนแล้ว คราวนี้ครับยายถึงกับเอ่ยปากห้ามเขาเอง ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ออกไปไหนพักใหญ่เลย อีกทั้งยังตื่นแต่เช้าใส่บาตรกับคุณยาย สายสายบางวันก็ไปวัด ตกเย็นมาก็รีบเข้าบ้าน ไม่ได้ไปกินเล่น กินดื่มบ้านเพื่อนเหมือนแต่ก่อน เป็นอย่างนี้อยู่พักใหญ่อยู่เหมือนกันครับ จนกระทั่งคืนก่อนจะถึงวันเกิดของเขา ในเดือนสิงหาคม ปรากฏว่าเขารู้สึกว่าตัวเองสะสมบุญขึ้นมาเยอะ จากการที่ใส่บาตรตอนเช้า มันก็เป็นเพียงแค่ความคิดของเขาที่แบบคิดตลกตลกขึ้นมาเองนั่นแหละครับ ก่อนถึงวันเกิดเขาก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อนครับ โดยลืมเรื่องที่ผีหลอกคืนตอนนั้นไปสมดสิ้น รวมถึงก็ไม่ได้สนใจคำสั่งของยายที่พูดเอาไว้ว่าอย่าออกไปไหน อย่ากลับบ้านดึก เขาก็ไปขี่รถกับเพื่อน เล่นจนสนุกสนาน จนลืมเรื่องราวความกลัว ความหลอนที่ตัวเองเจอเมื่อครั้งก่อน คิดอย่างเดียวเลยครับว่า เดี๋ยววันเกิดก็จะกินจะเมา วันนี้ขอกินของเมา ก่อนจะถึงวันเกิด ขณะที่ตัวเองกำลังขี่รถไปที่บ้านเพื่อนนั้น ระหว่างทางนี่แหละครับ เขาก็ได้ไปเจอกับอุบัติเหตุบนถนนถึง2ครั้ง2ครา มันเหมือนกับเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง อุบัติเหตุบนถนนครั้งที่หนึ่งของเขา คือในขณะที่กำลังขี่ไปนี่แหละครับ ปรากฏว่ารถของเขาตกหลุมแล้วรถนี่แหละครับ มันก็เริ่มเซเซ เขาพยายามที่จะควบคุมรถครับ ให้รถชะลอมากที่สุด สุดท้ายนะครับ พอตกหลุมแล้วมือแฮนด์อะไรมันก็สะบัดครับ แล้วก็ล้ม แต่ล้มก็ไม่ได้ล้มแรงอะไรหรอกครับ เหมือนกับล้มแปะลงไป เขาก็พยายามพยุงตัวเองขึ้นมาดูครับ มีเพียงแค่แผลถลอกตามแขนนิดๆหน่อยๆ ก็ขี่ต่อมุ่งหน้าไปที่บ้านเพื่อน แต่ปรากฏว่าอุบัติเหตุครั้งที่สองนี่แหละครับ ทำเอาเขาเกือบจะตายเลย เพราะในขณะที่กำลังขี่มาถึงตรงประมาณแยก เป็นสี่แยกนี่แหละครับ แยกตรงนั้นมันไม่ได้มีไฟสัญญาณอะไรต่างๆ ขี่มานี่แหละครับ ปรากฏว่าคิดว่าตัวเองมองทางดีแล้ว พอถึงจังหวะที่กำลังจะตรงผ่าเข้าไปกลางแยกนี้ มันมีรถกระบะคันหนึ่งนะครับ พุ่งมาด้วยความเร็ว รถของเขากำลังจะผ่านแยกกันไปแล้ว จู่ๆครับ ก็ได้ยินเสียงแตรเสียงดังลั่นเลยครับ มาทางซ้ายมือ พอเขาหันไปเท่านั้นแหละครับ เขาได้เห็นว่ารถกระบะกำลังซิ่งมาเลยครับ ควันดำมาเลย เขาก็เลยเบรก แล้วก็หักแฮนด์ตัวเอง เพื่อให้รถหยุด ปรากฏว่ารถกระบะคันนั้นผ่านหน้าเขาไป นิดเดียวเท่านั้นแหละครับ ไม่อย่างนั้นเขาก็น่าจะโดนรถกระบะคันนั้น ชนตายคาสี่แยกนี้อย่างแน่นอน ตอนนั้นบอกตามตรงก็เกือบจะรถล้ม แต่ก็พยุงเอาไว้ได้ครับ เรียกได้ว่ายืนช็อกคาสี่แยกเลยละครับไม่คิดว่าตัวเองจะเกือบตายได้แต่บ่นกับตัวเองในใจครับว่าขอเลยอย่าเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้กับตัวเขาอีกซึ่งในตอนนั้นเขาก็รีบขี่รถออกจากสี่แยกตรงนั้นขี่ไปแบบช้าๆจนกระทั่งไปถึงบ้านเพื่อนได้อย่างปลอดภัยแล้วเขาก็กินข้าวกับเพื่อนเสร็จประมาณ3 ทุ่มนี่แหละครับก็ว่าวันนี้จะไม่กลับดึกก็เลยบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวกูขับรถกลับบ้านก่อนนะเพื่อนเพราะว่ากูกลัวผีหลอกเหมือนคราวก่อนซึ่งเพื่อน 3-4 คนนี่แหละครับก็บอกว่าผีหลอกอะไรมึงวะไหนมึงเล่าให้กูฟังดิเขาก็เลยเล่าให้ฟังครับว่าครั้งก่อนนู้นเขาโดนผีหลอกยังไงเขาก็เล่าว่ากูขี่มาจากบ้านมึงแล้วกูก็เจอตาแก่ๆที่ตาโบโบเข็นรถเข็นวิ่งไล่กูพอเพื่อนได้ฟังเพื่อนก็บอกว่ามึงเจอจริงหรอวะตาคนนั้นน่ะเขาตายไปนานแล้วนะตาแก่โดนรถชนตายเพื่อนทุกคนตอนนั้นนะครับด้วยความที่ว่าเป็นห่วงเขามันก็เลยบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมึงก็จะกลับแล้วเอาอย่างนี้เดี๋ยวพวกกูกลับกันด้วยเลยพวกเขาทั้งหมดนี่แหละครับก็เลยพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปส่งเขาประมาณ3 คันขี่ตามหลังกันมาอยู่ดีๆนี่แหละครับประมาณ3 ทุ่มกว่าๆถนนช่วงดึกๆมันก็ไม่ค่อยมีรถใช่ไหมครับมันก็จะโล่งๆด้วยความคึกคะนองนี่แหละครับเพื่อนมันก็เลยบอกว่ารถกูแรงนะมึงแข่งกับกูเปล่าเพื่อนหลายคนก็บอกว่าได้มาแข่งกับกูดิแต่ตัวของเขานี่แหละครับด้วยความที่ว่าก็เพิ่งจะเจออุบัติเหตุมาเมื่อตอนเย็นที่ว่าก่อนจะมาถึงบ้านเพื่อนก็ผวาผวานิดๆครับก็เลยบอกมันว่ามึงแข่งกันไปเลยนะเดี๋ยวกูขี่นำพวกมึงไปช้าๆนี่แหละพวกเพื่อนเพื่อนที่เหลือครับประมาณ3 คันก็พากันจอดตรงจุดสตาร์ทตัวของคุณแจ็คเองแกก็ขี่ตามหลังทางครับขี่นำไปเรื่อยๆเพราะว่ารู้อยู่แล้วครับว่าสุดท้ายพวกมันก็ต้องขี่นำเขาไปตอนนั้นเขาก็ขี่ไปครับแล้วเพื่อนเพื่อนตรงด้านหลังเขาเตรียมตัวที่จะแข่งรถกันเขาก็ขี่ไปตรงข้างทางก็มองดูเพื่อนไปเห็นว่ามีอยู่3 คันกำลังจะบิดแข่งกันแล้วมันก็บิดคันเร่งแล้วมันก็มีเพื่อนให้สัญญาณคนหนึ่งนี่แหละครับคอยบีบแตรจังหวะที่เพื่อนคนหนึ่งนี่แหละครับที่มันบีบแตรให้สัญญาณว่ารถต้องออกตัวแล้วเขาก็มองขี่ไปก็หันหลังเอี้ยวไปมองรถเพื่อน3 คันขี่มาด้วยความเร็วจนกระทั่งมีรถของเพื่อนคนหนึ่งนี่แหละครับที่ขี่แข่งกันมาปรากฏว่ารถของมันครับเสียหลักแล้วก็มาเบียดกับรถมอเตอร์ไซค์ของเขาที่กำลังขี่ช้าๆอยู่ข้างทางจนรถของเขานี่แหละครับค่อยๆส่ายเบี่ยงลงตกถนนไป จังหวะนั้นคือชุลมุนกันมากครับ เขาก็ตกใจที่ตัวเองไม่สามารถที่จะหลบรถเพื่อนได้ ทั้งๆที่ตัวเองก็ขี่มาไม่ได้เร็วมากมาย ก็เห็นแล้วด้วยซ้ำครับ ว่าเพื่อนมันเสียหลักพุ่งมา จนรถของเพื่อนกับรถของเขาก็คือตกข้างทางกันทั้งคู่ สุดท้ายครับอุบัติเหตุครั้งนี้มีคนเจ็บตัวอยู่2คน เขาแล้วก็เพื่อนอีกคน โชคดีมากครับ ที่ตัวคุณแจ็คไม่ได้เป็นอะไรมาก มีเพียงแค่แผลถลอกเท่านั้น แต่เพื่อนนี่แหละครับอาการหนัก วันนั้นนะครับกว่าจะถึงบ้านเลยก็คือต้องโทรตามกู้ภัยให้มาทำแผลให้เพื่อน แล้วก็พาเพื่อนนี่แหละครับ ไปโรงพยาบาล สุดท้ายครับ เพื่อนเข้าโรงพยาบาลอาการค่อนข้างที่จะหนัก อุบัติเหตุในครั้งนั้นทำเอาเขาครับ โดนยายบ่นจนหูชา และเมื่อมาถึงวันเกิดของเขา เขาก็โดนสั่งห้ามไม่ให้ออกไปไหน ยายบอกว่าอย่าออกไปไหนนะ ถ้าออกไม่ต้องมาคุยกับกูเลย ยายเริ่มขึ้นเสียงมึงกูกับเขาครับ เพราะว่าวันนี้คือวันเกิด ยายนี่แหละครับ ไม่อยากจะให้เขาต้องจากไปไหนก็เลยบอกว่า ให้จัดงานวันเกิดกินอยู่ที่บ้าน ถ้าเพื่อนมึงจะมาก็มากินที่นี่ ซึ่งหลังจากนั้นแหละครับ เขาก็ตัวติดอยู่บ้านเลย วันเกิดของเขาก็มีพวกเพื่อนๆนี่แหละครับ มากินมาสังสรรค์เฮฮา แต่มันก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่โรงพยาบาลที่ไม่ได้มากินด้วย เพราะว่าอาการของเพื่อนหนักจริงๆ คนที่ไปเยี่ยมเพื่อนมาล่าสุดนี่แหละครับ มันก็เล่าให้ฟังว่าไอ้แทนมันอาการค่อนข้างจะหนัก ไอ้แทนที่ว่าก็คือ เพื่อนที่ประสบอุบัติเหตุ นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละครับ เพราะว่าหมอบอกว่ามีอาการทางสมอง เหมือนกับว่าในตอนนั้นหัวไปกระแทกกับพื้น สมองได้รับการกระทบกระเทือน เขาโชคดีที่ว่าหลบรถลงข้างทาง หล่นไปตรงพื้นหญ้า เหมือนกับเป็นทุ่งนา เป็นกอหญ้าอยู่พอดี เพื่อนที่ไปเยี่ยมมา มันก็เล่าให้ฟังว่าไอ้แทนมันบอกว่า ตอนนั้นมันก็แข่งกันมาเหมือนจะปกติ แต่พอแข่งกันมาได้สักพัก ตรงกลางถนนกำลังจะแซงรถของคุณแจ็ค มันเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างมาวิ่งตัดหน้าของมัน ซึ่งด้วยความที่ว่าตอนแข่งรถกัน มันก็ต้องขับแบบหมอบกันอยู่แล้ว จึงไม่ได้มองดูทาง ก็เลยทำให้รถของไอ้แทนชนกับบางสิ่งบางอย่างนั้น แต่ก็ไม่ได้ชนแบบจังๆ เป็นการชนแบบเฉียวๆ จนทำให้รถของมันเซมาหารถของคุณแจ็ค จนทำให้เกิดเป็นอุบัติเหตุในครั้งนั้น แต่พอไปสอบถามเพื่อนๆนะ ตอนนั้นเหล่าพวกเพื่อนๆที่แข่งรถมาด้วยกัน ก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่เห็นจะมีตัวอะไรวิ่งตัดรถของไอ้แทนมัน ซึ่งมันก็รวมไปถึงตัวของคุณแจ็คเองด้วย เพราะในตอนนั้นตัวคุณแจ็คเองที่ไม่ได้แข่งรถด้วย ก็คอยมองดูอยู่ตลอด แต่ก็ไม่เห็นจะมีตัวอะไรวิ่งตัดหน้ารถของไอ้แทนมันเลย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็เป็นอะไรที่แปลกจริงๆครับ ว่าที่จริงแล้วสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนั้นมันคืออะไรกันแน่ วันเกิดของเขาในวันนั้นก็กินก็ดื่มสังสรรค์เฮฮากัน เปิดเพลงสนุกสนานกัน จบจากวันเกิดของเขานั่นแหละครับ ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เขาเองก็ไม่กล้าที่จะกลับบ้านดึกหรือออกไปไหนตอนกลางคืนอีกเลย ซึ่งพอได้ฟังเรื่องที่ว่าเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่า ไอ้แทนอาการหนักด้วยทำให้ตัวของเขาเองยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่เลยละครับ ผ่านไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ เขาก็เริ่มทนไม่ไหวครับ ด้วยความที่ว่าไม่ได้ไปกินเหล้ากับเพื่อน คนมันเคยออกไปเที่ยวทุกวันให้อยู่ แต่บ้านก็คือเซ็งมากครับ เขาเลยตัดสินใจจะแอบออกจากบ้านไปที่บ้านเพื่อน โดยที่ไม่สนใจว่าตัวเองเนี่ยจะเจออะไรอีกแล้ว คือคิดอย่างเดียวเลยครับว่าคนจะตายก็ตายวะ คนไม่ใช่ว่าจู่ๆมันจะตายกันง่ายๆ บางคนนอนอยู่ดีๆ ก็ตายไหลไปบ้างก็มี เขาคิดว่าตัวเองดวงยังแข็งอยู่ ไม่คิดว่าจะต้องมาเสียชีวิตหรืออะไรหรอกครับ ออกจากบ้านตอนนั้นก็6 โมงเย็นก็ว่าจะไปนั่งกินนั่งดื่มสังสรรค์กับเพื่อนเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา เขาก็รอจังหวะยายเผลอครับ ค่อยๆเข็นรถมอเตอร์ไซค์ตัวเอง ออกนอกบ้าน แล้วก็ไปสตาร์ทอยู่ที่ข้างนอกแทนครับ เข็นออกมาจากบ้านตัวเองไปไกลๆก็ว่ายายตัวเองจะไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อย่างแน่นอน แล้วเขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปจนถึงบ้านเพื่อน นั่งกินดื่มอะไรกันไป จนถึงประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ก็เลยบอกเพื่อนว่า กูกลับก่อนนะ แต่คราวนี้ครับ ที่กลับก็คือมีแค่เขาคนเดียวครับที่กลับ เพื่อนไม่ได้ไปส่งด้วยแล้ว เพราะว่าบ้านของเพื่อนกลุ่มนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านเขา ขับรถไปไม่ถึง10 นาทีก็ถึง มันก็เลยบอกว่ากูไม่ไปส่งนะ คุณแจ็คก็ตอบไปว่า เดี๋ยวกูไปของกูเอง คุณแจ็คก็ตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไปคนเดียว ระหว่างที่กำลังขี่กลับบ้านนี่แหละครับ มันก็มีรถคันหนึ่งครับ สวนมาสถานการณ์ตอนนั้นก็ดูปกติมากครับ บรรยากาศก็ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไร จนกระทั่งขี่มาถึงถนนช่วงหนึ่ง มันเป็นช่วงป่าสวนยางแล้วนะครับ เขาก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่ตามหลังมา มันเป็นเสียงท่อรถมอเตอร์ไซค์ที่แบบว่าแต่งมาเลยนะครับ ขี่มาด้วยความเร็ว เหมือนท่อแต่งแบบเด็กแว้นนะครับ พอเขาได้ยินเสียงท่อครับ เลยตัดสินใจหันไปมองกระจกหลังเตรียมที่จะหลบทางให้ แต่พอเขามองดูรถมอเตอร์ไซค์ข้างหลังดีๆนี่แหละครับ ก็พบว่าคันที่ขี่มาด้านหลังนี้ ก็มาด้วยความเร็ว คนที่ขี่มาก็ดูเหมือนกับจะปกติ แต่พอรถคันนี้นี่แหละครับเข้าใกล้เขา เขาก็มองดูเตรียมตัวที่จะหลบ แต่ปรากฏว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คันหลังมานี้ มันไม่มีหัวครับ มันมาเพียงแค่ร่างที่มีแต่ลำคอตัว มือที่กำลังบิดมอเตอร์ไซค์แต่ส่วนหัวนี่แหละครับมันหายไป ตอนนั้นน่ะตัวของเขาชาไปทั้งตัวเลยครับ มือที่จะบิดรถแทบจะไม่มีแรง เขาคิดได้ว่าข้างหลังมันไม่ใช่คน แต่มันเป็นผี ก็เลยรีบปิดหนีอย่างเร็ว ไอ้รถคันหลังที่มันขี่ตามเขามามันก็ขี่มาด้วยความเร็วเช่นเดียวกันครับ จนกระทั่งขี่ไล่ขึ้นสะพานกันมานี่แหละครับ พักเดียว เขาได้ยินเสียงคล้ายกับคนขี่ชนสะพานเสียงดัง ตู้ ซึ่งในตอนนั้นมันเป็นเสียงที่ดังมากครับ เขาเผลอเบรกรถแล้วหันกลับไปมอง ในตอนที่เขาหันกลับไปมอง เขาเห็นเพียงแต่ความว่างเปล่า เศษซากรถซากคนซากอะไรต่างๆ มันไม่มีเลยครับ หันไปในก็พบกับความมืดสะพานกับถนนโล่งๆ ราวกับว่าสิ่งที่ดังเมื่อสักครู่นี้ เขาได้ยินชัดเจนมันคือเสียงที่รถมอเตอร์ไซค์ชนเข้ากับตอม่อสะพาน แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ จะเป็นไปได้ยังไงที่หูเขาฝาดไป เขาตัวสั่นไปหมดเลยครับ รีบหันกลับมาบิดมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เพื่อให้ถึงบ้านเร็วๆ แต่ในขณะที่ตัวเองกำลังขี่มากำลังจะถึงบ้านแล้ว ปรากฏว่าเขาจะต้องขี่ผ่านถนนเส้นหนึ่ง ถนนเส้นนี้ มันเป็นถนนเส้นที่หลายคน รวมถึงชาวบ้านบอกว่ามันเกิดอุบัติเหตุบ่อย ทีแรกตอนที่ขี่มา มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ แต่หลังจากที่ขี่ผ่านมาได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เขาก็ดันไปเจอกับคนที่ยืนอยู่ข้างถนน แต่เป็นในสภาพที่เล็กแขนขาบิดเบี้ยว คล้ายกับคนที่ประสบอุบัติเหตุ ตอนนั้นที่เขากำลังเพ่งมองร่างที่ยืนอยู่ข้างถนนอยู่นั้น มันก็ดันมีรถบรรทุกคันหนึ่งที่ขี่มาด้วยความเร็วกำลังพุ่งมาหาตัวเขา พอคุณแจ็คเขาเห็นดังนั้นตัวเขาก็ตกใจ รีบหักหลบรถบรรทุกคันนั้นโดยทันที แต่ในรอบนี้ครับ เขาโดนรถบรรทุกคันนั้นชน จนรถของเขาถลายไปกับถนน ตัวของเขากระเด็นตกลงไปที่ข้างทาง แล้วตัวคุณแจ็คเองเขาก็หมดสติไป แล้วเขาก็มารู้สึกตัวอีกที ก็คือเขามาฟื้นที่โรงพยาบาล ตื่นขึ้นมาเขาก็รู้สึกปวดมาก ปวดไปทั้งตัว ในตอนนั้นพอตัวของคุณแจ็คฟื้นขึ้นมา ก็มีคุณยายที่มาคอยนั่งเฝ้า อยู่ข้างๆที่เตียงของเขา ตอนนั้นพอคุณยายเห็นว่าหลานของตัวเองฟื้น คุณยายก็ร้องไห้ออกมา ด้วยความดีใจที่ได้เห็นว่าหลานของตัวเองยังไม่ตาย ตอนนั้นคุณแจ็คเองก็ร้องไห้ออกมาเช่นเดียวกัน พูดขอโทษยายไปว่า ผมขอโทษ ผมน่าจะเชื่อฟังยายตั้งแต่ทีแรก ผมขอโทษผมจะไม่ทำอีกแล้ว พอคุณแจ็คพูดขอโทษยายเสร็จ คุณแจ็คก็ถามยายไปว่า ตอนนี้ผมเป็นยังไงบ้างครับยาย คุณยายก็บอกว่าก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาล มีชาวบ้านระแวกนั้นมาบอกยายว่าไอ้แจ็คมันโดนรถชน ตอนนั้นยายก็ตกใจรีบไปดูว่าคุณแจ็คเป็นไงบ้าง ในตอนนั้นกู้ภัยก็พาตัวคุณแจ็คมาที่โรงพยาบาลแล้ว พอยายไปถึงโรงพยาบาล คุณหมอก็บอกว่าคุณแจ็คมีอาการที่ค่อนข้างจะหนัก ขาขวาหักเป็น2ท่อน ซี่โครงหัก3ซี่ มีรอยแตกที่ศีรษะและตามร่างกายฟกช้ำไปหมด พอคุณยายเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณแจ็คฟังเสร็จ เขาก็รู้สึกว่าตัวเองยังโชคดีอยู่ ที่ยังมีชีวิตรอดกลับมาได้ และในปัจจุบันเองคุณหมอสามารถต่อกระดูกให้เขาได้ จนขาของคุณแจ็คสามารถกลับมาใช้ได้ดังเดิม แล้วก็ได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ที่ท่านผู้ฟังท่านหนึ่งที่ใช้ชื่อสมมุติว่าคุณแจ็คได้นำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ และหากท่านผู้ฟังเองมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ว่าอย่างไร ก็ขอฝากพิมพ์ความคิดเห็นไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ สวัสดีครับ